ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกประจำวันนะฮะไปกันที่เรื่องของเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคายนะครับก็ได้ปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหามหาราชินีนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ ที่ตำบลหนองนางอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายเพื่อสร้างภูมิทัศน์ให้ร่มรื่นสวยงามครับ ที่ลานอเนกประสงค์อบต.หนองนางอำเภอท่าบ่อหนองคายนะครับนายวิรัต ลิ้มสุวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายก็ได้เป็นประธานเปิดพิธีนะครับโครงการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหามหาราชินีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับซึ่งจัดขึ้นโดยเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคายร่วมกับกิ่งกาชาดอำเภอท่าบ่อนะครับเนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหามหาราชินี ในโครงการประชาอาสาปลูกป่า แปดร้อย ล้านก้า แปดสิบ พรรษามหาราชินีนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติและก็สืบสานพระราชปณิธานในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ แสดงถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีพระราชปณิธานมุ่งมั่นนะฮะด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้รวมทั้งเป็นการสร้างความสามัคคีของประชาชนทุกหมู่เหล่าปลุกจิตใต้สำนึกนะครับให้เด็กและเยาวชนนะครับประชาชนรู้จักการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะทรัพยากรป่าไม้ครับ โครงการปลูกต้นไม้นะครับเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในครั้งนี้ครับมีนายอนุรักษ์ไทยตรงนายอำเภอท่าบ่อนายสุชัยตั้งชูพงศ์นายอำเภอสังคมพร้อมด้วยผู้แทนอำเภอทุกเก้าอำเภอนะฮะกรรมการสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคายกิ่งกาชาดอำเภอท่าบ่อส่วนราชการต่างๆกำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกอบต.หนองนางนักเรียนและก็ประชาชนกว่า สองร้อย คนทีเดียวครับร่วมเข้ากิจกรรมปลูกต้นสักทองต้นประดู่ป่าต้นพะยุงต้นมะค่าต้นราชพฤกษ์ต้นยางนาต้นจิกต้นชิงชันและต้นไม้ยืนต้นอีกหลายชนิดทีเดียวนะครับในพื้นที่ตำบลหนองนางอำเภอท่าบ่อเพื่อสร้างภูมิทัศน์ให้ร่มรื่นและสวยงามทีเดียวครับ